สวัสดีครับทุกคนครับ ปะกั๋นแหมแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับ วันนี้ผมมีวัตถุดิบนี่มาครับ นี่ จิ๊นกวางครับ นี่ ซื้อจิ๊นกวางมาโลครับ วันนี้จะผัดเผ็ดกวางครับ เครื่องเฮาเนาะ ไล่มาเลยครับ กระชายเนาะ นี่ชา ผักชีครับ พริกไทย พริกไทยเม็ดครับ หอมแดงครับ ใบจั๋นจ้อ หรือเปิ้นฮ้องยี่หร่าเนาะ บ้านผมฮ้องจั๋นจ้อ บะเขือครับ กะเพราเนาะ บะแขว้ง ขมิ้น พริกหนุ่ม โหระพา หอมขาว พริก นี่ พริก กระชายเนาะ อ๋อ อู้ไปยัง นี่ครับ ต่อไปก็นี่ครับ ซอยกวางเฮาครับ อื้อหือ จิ๊น ทุกคน เนี่ยกวางเฮาครับ ซอยเข้าไปครับ ผัดเผ็ดนี่เครื่องต้องนัก เครื่องต้องถึงนะครับ ครับ ซอยเรียบร้อยครับทุกคน จิ๊นกวางเฮาครับ แหม ไปครับ เดี๋ยวเฮาไปผัดกั๋นเลยครับ นี่ครับ กระทะขึ้นเต๋าเลยครับทุกคน นี่ใจ๊น้ำมันหมูนะครับ ระหว่างตี้รอก็ใส่ไปก่อนครับ ผัดเผ็ดแบบป่าๆ โหดๆ เถื่อนๆ แล้วดู ใส่ไปเลยครับนี่ หอมขาวหอมแดง นำร่องไว้ก่อน พริก เดี๋ยวหยิบไปมันติดหยังไปก็ต๋ามนั้นครับ เอาขมิ้นก่อนเลยครับ เพิ่มความหอม นี่ครับ คั่วให้มันหอมๆ ครับผม ความฮ้อนกระจายนะครับ <laughs> บ่ใจ้เท่อย่างผมว่า <laughs> กลิ่นมาแล้วครับ เพื่อนๆ กลิ่นมาละ เอาเลยครับ หอมก่อนเลยครับนี่ <laughs> หอมแน่นอน อันนี้นะ โอ้ เกือบใส่ตึงจ๊อนครับ พริกแกงเฮาครับ คั่วพริกแกงมาเลยครับ ใจ๊สองแบบครับ ผมชอบกินคั่วสมุนไพรครับ เดี๋ยวใส่นี่ไปก่อนครับ ใส่ไปชุดหนึ่งครับ พริกไทยเม็ดครับ เอากลิ่นมันก่อนครับ แต่เหลือไว้เกิ่งนะครับ เดี๋ยวไปใส่เหมือนกันครับ แล้วก็นี่ครับ พระเอกของเราครับ จิ๊นกวางครับ ใส่ไปเลย จิ้นกวางนี่ก็ปรุงรสนะครับ เกลือครับ นี่ เชฟระดับโลก ครับ พริกไทยครับ ใส่ไปเยอะๆ เลยครับ กวางนี่มันมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับ เราต้อง แล้วก็น้ำปลาหนึ่งหลอดครับ ปลาเขียวไปครับ ทุกคนดูครับ ก่านี่ก็ตึงหอม เพิ่มความหนัวครับ กะปิครับผม ใส่ไปเลยครับ โอ้ ก่านี่ก็หอมนะครับ โอ้ ตอนนี้เราต้องเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเนื้อกวางมันจะคายน้ำของมันออกมาครับ ผัดแบบป่าๆ โหดๆ ครับ สายโหด นี่ครับทุกคน กระชายครับ ใส่ไปเลยครับนี่ มะเขือครับ บักแข้งครับ มะเขือ บักแข้ง พริก ก็เอาลูกโดดครับ นะครับทุกคน ต่อไปก็ใบมะกรูดครับ ฉีกใส่ไปเลย ฉีกพ่องบ่ฉีกหลายนะครับ แบบป่าๆ ครับ แล้วก็นี่ครับ กะเพราครับ ยี่หร่าครับ ใส่ไปเลยครับ จ๋านจ้อนะครับ <laughs> หมดถาด โอ้ นี่ครับทุกคน กลิ่นนี่บ่ต้องอู้เถิงครับ ใส่ยี่หร่ารสร้อนแรงครับ ก้าฟังจื้อก็ตาดาดา ชายใดได้กลืนแกง <laughs> อันนั้นมัสมั่นนะครับ บ่ใจ้แก๋งเผ็ดอะ อื้อหือ นี่ครับทุกคน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปกิ๋นกั๋นเลยครับ ไป มาครับทุกคน ผัดเผ็ดกวางครับ มา ยอกกั๋นเลย มือนี่ฮ้อนวีวีครับ ยุบพริกยุบหยังสะปะ ทอด อื้อหือ ต้องหุงร้อนๆ ครับ ผัดใหม่ๆ เลยครับ ผัดเผ็ดกวางเฮา อื้อหือ ดูครับ ลำแต๊นะ มาครับทุกคน มื้อแลงครับ ว่าจะบ่กิ๋นข้าวครับ เจอเมนูนี้เข้าไป อื้อหือ มันต้องกับข้าวครับ กับแกล้มก็หื้อเด็ดครับเพื่อนๆ บ้านเปื้อนๆ หนาวนะครับ บ้านผมเริ่มหนาวแล้วครับ เนื้อกวางครับ จันจ่อครับ หมาไห้ หมาหันนี่ล่นหนีครับ ไปนี่นะ บ่ต้องถามเนาะ เพราะหยัง ลูกโดด ผมไถซอยติ่งใหญ่ไปครับ กวางนี่ <laughs> แต่มันก็เหมาะครับ เต็มปากเต็มกำนี่ครับ ทุกคน มาครับ กินข้าวแลงด้วยกันครับ ผัดเผ็ดกวางครับ สูตรของผมเองครับ ผัดแบบแห้งๆ นะครับ สุดยอด เผ็ด รสชาตินี่ต้องอู้เผ็ดนำก่อนเลยครับ ผัดแบบป่าๆ ของผมนี่บ่ต้องใส่ไอ้เครื่องปรุงนักนะครับ พริกแกงนี่ได้สองอย่างมิกซ์ด้วยกันครับ กินไปตวยเป่าปากไปตวยครับนี่ เผ็ด ลำแต๊หนา เหงื่อแตกนะครับ เผ็ดครับ ผัดเผ็ดสูตรผมครับ แบบบ้านๆ โหดๆ ครับ จะใดก็ฝากทุกคนติดตามเพจผมด้วยนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ก็แหมเมนูแล้วครับ นี่ครับ ผัดเผ็ดกวางครับ วันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนครับ จะใดก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ครับผม กดกระดิ่งเนาะครับ วันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ